ยิ่งใหญ่ จากนี้ใจจะมีแค่เธอ เสียงหัวใจตะโกนว่าเธอคนที่เฝ้ารอ อ้อมแขนคล้องได้เพียงแค่เธอคนนี้พอ แม้หนทางจะไกล แค่สองคนหนึ่งใจ ไม่มีทิ้งกัน
เดินข้ามถนนที่มืดด้วยกัน เวลาที่นั้นมีเธอชิดใกล้ กุมมือกันไว้ ในวันที่เราอ่อนแอ ไม่รู้ว่ารักเธอมากเท่าไร รู้แค่ว่าเธอ แค่รักเธอรักไม่มีข้อแม้ แค่เธอตลอดไป หลงทางไป ก็ไม่กลัวมีเรา
เด้อบ่ให้ผู้ข้าเจ็บป่วย
นั่งอ้อมนั่งอ้อมนั่งอ้อม
ให้ผู้ข้ามีความสุขความเจริญ อายุยืนยืน
กระจายกันไป เอาไปปูไปนะปู
มาสิขอ
ร่ำรวยร่ำรวยตลอด พระเจ้าอยู่หัว มั่งมีตลอดทั้งชาติเด้อผู้ข้าเด้อ
ครับทีเดียวแต่ว่า
เธอเดียวละพระในบ้านก็กราบสองถือสาม
เอา มื้อนี้เป็นมื้อสัตว์วันดีปีใหม่ปีหมื่นของเมืองไทยเฮาให้ลูกที่มาคารวะคารวะก็ขอให้ลูกมีความสุขความเจริญให้หั่งให้มีไว้ใครให้ป่วยสู้จ้าเถื่อผู้ใดก็เด้อมีความสุขตลอดไป
ให้อยู่เย็นเป็น
รับป้าอาจารย์เป็นให้พรให้อยู่
ต่อไปนี้หาเงินก็ให้สมมักสมหมายให้สมจิตสมใจขอให้สมความปรารถนาความเจ็บบ่ให้ได้ของใครบ่ให้มีเด้อพระพุทธรักษาเทวดาให้เลขโคตร
ให้ถูกต้องกันจิตใจเฮาได้ก็บ่ให้เครียดกันหายหายกันแล้วหายแล้วก็ย่าบ่ให้เครียดให้ผม
เอาลูกขอให้พ่อแม่ ปู่ย่าตายายแล้วก็ ญาติพี่น้องนะครับญาติผู้ใหญ่ทุกคนนั่นแหละ ที่มาร่วมวันนี้ทั้งบ่มาขอให้มีความสุขความสำราญ ให้มีความสุขกายสบายใจสุขภาพแข็งแรง มันยืนมันยืน
อันไหนลงเกิน
ร้อยร้อยปีทุกคนเด้อ
กรรม
ว่าถ้าใช้คนทุ่งกันเด้อ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย เอาโจกอะไรเนี่ยไม่ตาย
มันจะไม่ได้ท่ากัน
โจกเนี่ย
ยอกบืดคนมาก
บ
หายเจ็บ
บอยบอยมารับคุณย่าแล้วแล้วมารับน้ำคุณย่า แล้ว รับน้ำคุณย่ามาแล้ว รับน้ำคุณย่า
ให้คุณตาคุณปู่ เอาน้ำมาด้วย เอารดน้ำรดน้ำรดน้ำคุณปู่
ไม่เอาไม่เอา
รดน้ำคุณปู่ด้วยนี่
อันนี้เอานู้นเอารถ
เอาขันเอาจับเอาขัน
จับจับนี่จับนี่จับนี่เออรถรถ
เอา รดลงไป
พอแล้วลูก
เด้อ
คุณย่าด้วย คุณย่า
เบ๊ะหดเบ๊ะ
รถคุณย่าด้วย
อ่ะหดเบ๊ะดู เก่งมากเลย
อ่ะรถคุณย่าด้วย
มากวนนะ
ยังไม่ใช่
เออ
โอ้ยอ่ะรถพอแล้ว
โคน่า
ผ้าใส่พ่อแม่ได้พึ่งผ้าใส่ ได้เงินเดือนหลาย
คน
อ่ะรถคุณย่า รถคุณย่าจับจับ
ให้เป็นใหญ่เป็นโต
ไปได้รบกวน
เลยได้
ใจฟองใส
ก้มลงในหามนุกต่ำกว่าหัน โอ้
ต่ำมันคนสูงมันเห็นว่าต่ำมันเป็น คนสูง
หัวสูงแล้ว
ความหมายก่อน
ขวัญยืน
ความสุขความเจริญสุขกายสุขใจผู้ใด
ขวัญยืน ปีใหม่
ร่างกายแข็งแรงทุกคน ตาคือกันแล้วอยู่ต้องไปเลยโดดเด้อร่างกายแข็งแรง
แล้วล่ะวะ
โอ้ยไม่มีคันเอาออกทำได้ว่าไม่คือกันเลยเอา ให้อยู่ดีมีแห้งให้แข็งแรงให้เจ้าก็ได้หลานนี่แหละต่อไป พอเราคือกันละ
เออต่ออายุ
จาก
ต่ออายุ
มาก
เอาไปกินไก่แล้วมันตุก
ยิ้มมือก็ต่ออายุได้หลาย
เด้อลูกให้รับไปด้วย
อ้าวไปสิทำตัว
ยายก็อยู่ดีไม่แห้งนะยายเอ้ย
สบายใจ ทำงานให้ลูก
เอาเอายาย ก็เปียเอาอย่างไรลูก
แล้วล่ะวะ
เบิดสุขคนแล้วบ่ล่ะ
ไปหลานนั่ง
ยังบ่ได้ไปนั่งที่ต้น
ยังบ่แล้ว
ยังบ่แล้ว
บ่แล้ว
ผมถ่ายรูป
เที่ยวเผาที่ไหนเที่ยวเผา
เดี๋ยวเนี่ยตุ้มไทย
เดี๋ยวเดี๋ยว
สองคนที่บอก
ได้ยินบ่น่า
โอ้มันเข้ากันนี่
นี่ก็ว่า
เอา
อยู่ไปตายที่เป็นคือกัน
เนาะ
มันขวัญยืน
ว่าบ่ได้เด้อ อายุมันขวัญยืนตูคือกันในอายุมันขวัญยืนกินเงินเงินที่ทองในทองให้ได้สมบัติสมหมายให้ห่างให้มีเป็นเศรษฐีไปหน้าให้ได้พึ่งพาอาศัยอ่ะ
น้องบอย ขายพี่หน่อยเร็วขายพี่หน่อย
เดี๋ยวโทษน้ำคนแม่ให้แม่เท่า
ให้เท่ากัน
แม่
อาศัยลูกอาศัยหลาน
ไปหน้าวิถี
โหน้ำหดได้ให้มันเท่าก็ได้
กินงานก็ได้แหละถ้ามันไปแล้ว
เอายังเขาขึ้น
ยังเลยยังไม่ได้
สู้ไปอย่าง
อะไร
สู้เป็นอย่างเขากันเขาก็ล่อคิวอยู่เนาะ
ออกมาจะหนึ่งเหรอ วันหมดเลย พูดหนึ่งยังวันไหนมา ตากองยังวันไหนมาจะจะมาโห
มาแม่
มันแรง
หนึ่ง
เอาอยู่
มามันโตการนุ่งน่ะ
มาหามาปีใดให้เจอเด้อ
บ่บ่อยากฮดกะยาบ่ได้บ่ได้บังคับ
มาหาเลยมาปีใด
บ่ได้บังคับเลยแล้วแต่จิตใจ
ย่าเราได้ล่ะ
ไปไปคิวเบิดละมาเขา เอาคันใหญ่ๆนะมันจังอันนั้นมันจังนั่นเบิดโอ้
บ่ได้บังคับ อยากฮดก็ฮดไปฮดกันไปร้องไปเพียงไปสั่งกันกระโดด
ลูกไส้ลูกหลานอยู่ล่ะ
โอ้ยเบิดบาทเทลงมันผู้เดียวอ่ะ เอาเบิดบาทนี่โห
นี่เป็นเราใจ
ฮดกะยาดอก
ฮอตอีเวะใช่ไหมนึ่งเอารถฮอตอีเวะไหม
เอาอยู่แม่ตกให้
มันพอใจรถพอใจของมันรถ รถน้ำมัน
เออกูบ่อยากให้ บ่มันกูบ่อยากเปียก
เปียกต้องเปียก เขาให้เปียกอยู่ วันนี้เขาให้เปียกอยู่
กูบ่อยากเปียก
เปียกไม่แห้งแล้วมึงได้ทางหลังนะ
นายกูอยากเก็บย้อนได้หนึ่งเหรอ
เออเหยียบ ป่าป่าแล้วพะโลก็บักหนึ่งอยู่ดอกป่า
สูงแน่เห็นหนึ่ง
หมดแล้วบ้านนะ หมดแล้ว
ถ่ายหลังแล้ว